หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 เรื่องนี้คุณหยกให้ชื่อเรื่องว่าร่องรอยความรู้สึก
ครับ
โอ้ยชื่อแบบเหมือนนิยายมาก เป็นยังไงฮะเรื่องนี้ เชิญเลยฮะ
เออ เออพี่เป้เอาหยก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 ขอขอแล้วกัน เพราะว่าเรื่องเนี้ย
ขอ
ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนเรื่องได้ไหม
ได้
ขอเปลี่ยนเรื่องได้ไหม
เออ
เอาเป็นเอาเป็นเรื่องที่หยกไปเล่าที่โกดไทม์ดีกว่า
อ่าอ่าได้ อันนี้คือเปลี่ยนกันแบบสดๆเลยนะ ชื่อเรื่องว่า
เปลี่ยนกันสดๆเลย
อ่า
ฮะลากไส้นี่แหละ
รากไส้
ลากไส้
โอเค จัดไปฮะ
ครับครับผมอยู่หน้าบ้านเลยครับ ขอโทษครับอ่าก็ด้วยความที่เรื่องเนี้ยครับ มันเป็นต้องบอกว่าหยกอยู่ร่วมในเหตุการณ์
ครับ
ร่วมในเหตุการณ์ในที่นี้คือไม่ได้บอกว่าอยู่เป็นตัวเป็นตนนะพี่เป้เข้าใจว่าก็คือมันเป็นเป็นช่วงที่ที่ที่หยกขายของอย่างนี้นี่แหละ แล้วคราวเนี้ยสักประมาณตีตีสามตีสี่อ่ะตีสามกว่าเพื่อนหยกอ่ะมันโทรมา
อืม
มันก็มีสายประหลาดโทรมา ซึ่งเราไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วก็แบบใครวะมันโทรมาลูกค้าโทรมา complain ฉันหรือเปล่าฉันลืมน้ำพะโล้หรือเปล่าหรืออะไรยังไง
<chuckles> ครับ
พอรับสายเสร็จไอ้หยกกูเจอผีกูเจอผีกูเจอผีแล้วก็กี้กี้กี้เดี๋ยวมันก็วางสายไปอีนี่ก็ตกใจเอ้าอีตุ้ยเป็นไรวะ
ครับ เออ
เดี๋ยวหยกหยกก็ยังเฮ้ยหูแว่วหรือเปล่าวะว่าเพื่อนกูเจอผีใช่ปะวะก็ยังเราก็พยายามที่จะโทรหาพยายามที่จะติดต่อมันอะพยายามที่จะติดต่อมันอะมันก็ไม่ไม่ติดติดต่อไม่ได้
ครับ
มันไม่สามารถติดต่อได้ จนกระทั่งเช้าอ่ะสักประมาณเจ็ดโมงเช้าอ่ะมันถึงค่อยเล่าให้ฟัง แล้วหยกต้องโทรถามมันอ่ะประมาณสี่ห้ารอบแบบกับเรื่องเนี้ยจนได้สรุปมันเรียบร้อยอ่ะหยกถึงได้เรื่องนี้มาต้องบอกอย่างนี้
อืม ครับ
ก็เรื่องมันมีว่าคือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยครับคือมันก็ปิดค่อนข้างยาวเนอะเพื่อนหยกก็ทำงานประจำที่กรุงเทพคราวนี้ครับพอมันเริ่มปิดคลินิกเริ่มปิดเขาก็เริ่มแบบว่าเออเริ่มเคลียร์ตัวเองแล้วก็บอกว่ากลับต่างจังหวัดกันถูกไหมมันก็แบบว่าคือมันมันทำอะไรในกรุงเทพไม่ได้แล้วอ่ะมันก็ต้องแบบว่ากลับไปภูมิลำเนาบ้านเกิดอ่ะพี่พี่เป้
อืมครับ
เออคราวนี้ไอ้แฟนเพื่อนหยกอ่ะมันก็ไปกลับข้ามจังหวัดกรุงเทพกรุงเทพอีสานกรุงเทพอีสานอย่างเงี้ยตลอดระหว่างทางอะครับทางเข้าหมู่บ้านมันเนี่ยพอใกล้ทางเข้าหมู่บ้านมันไอ้ตุ้ยด้วยความที่ตุ้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กอะมันก็ขับรถแล้วลักษณะผู้หญิงตัวเล็กขับรถพี่เป้เข้าใจป่ะชอบเอาคางเกยกับอินพวงมาลัยอะ
อืม เออ
แล้วก็แล้วแล้วแล้วเป็นคนที่สายตาสั้นแต่ไม่ชอบใส่แว่น
อือฮึ ครับ
อ่ะสังเกตไหมคือคือสังเคยสังเกตผู้หญิงขับรถป่ะคือสังผู้หญิงจะชอบขับรถอย่างเงี้ยแล้วทำตัวห่อห่อเป็นเหมือนกุ้งอ่ะ
เคย อืมครับ
แล้วก็พยายามขับอ่ะเออสักพักหนึ่งอ่ะไอ้แฟนมันก็ตุ้ยมึงเหยียบเลยมึงเหยียบเลยมึงเหยียบเลยไอ้ตุ้ยก็ตกใจว่าฮะอะไรอะอะไรอะ
อือ ๆ ครับ
แล้วไอ้ตุ้ยมันเป็นขับรถไม่ไหวมันขับรถแค่หกสิบแปดสิบหกสิบแปดสิบอ่ะมันขับอยู่ได้แค่เนี้ย
อืม ครับ
เอออีแฟนมันก็บอกมึงเหยียบเลยเหยียบเลยไอ้ตุ้ยก็อะไรให้กูเหยียบอะไรให้กูเหยียบอะไรไอ้ตุ้ย
เออเหยียบเหยียบไว้
ไอ้ทางแฟนมันก็บอกงั้นมึงเลี้ยวเข้านั่นปั๊มข้างหน้าปั๊มข้างหน้าพอเลี้ยวเข้าเสร็จปุ๊บไอ้ตุ้ยคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปฉี่ก่อนเดี๋ยวไปซื้อคงซื้อของกลับบ้งกลับบ้านเปล่าจ้าอีแฟนมันกระโดดข้ามมาทางฝั่งขับรถมึงรีบขึ้นรีบขึ้นไอ้ไอ้ตุ้ยก็นั่งอั้นฉี่ผมบอกนั่งหน้าเขียวอั้นฉี่ก็บอกอะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นวะแฟนมันก็ไม่พูดอะไรนะ
อืม เออ เฮ้ย เฮ้ย ครับ อืม
จนขับไปถึงบ้านบ้านตุ้ยก็เอาคงเอาของเอาลงหมดพอของลงหมดเสร็จแล้วพี่เป้
ครับ
แล้วมันก็บอกว่า move move ตัวเองอ่ะไปนอนบ้านแฟนมันนอนนอนอพาร์ตเมนต์แฟนมันซึ่งมันไม่ได้ห่างจากบ้านมันมากไงไม่ได้ห่างกันมาก
อืม ครับ
ไอ้ตุ้ยก็พยายามถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะคืออะไรแฟนมันก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอกคือเห็นมันแบบว่ากูอยากขับไวๆบอกเห็นมันอยู่แค่นี้แล้วบอกอยากจะเข้าบ้านไวๆอีตุ้ยก็แบบว่าก็เลยทิ้งแต่มันก็ยังติ่งมันก็ยังคิดนะเพราะโดยปกติแฟนมันถ้าไม่โมโหจริงจะไม่พูดมึงกูถ้าไม่โลกไม่เลื่อนอะไรจริงๆจะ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 ไม่หยาบคายอ่ะ
ครับ
เออไอ้ตุ้ยก็ทำไมต้องแบบอะไรขนาดนี้วะจนกระทั่งพอมาถึงแฟนห้องแฟนมันซึ่งโดยปกติตุ้ยมันก็ไปกับอีสานอยู่แล้วโดยปกติคือคราวเนี้ยพอกลับมาที่ห้องแฟนมันอ่ะมันบอกมันรู้สึกว่ามันนอนแล้วมันรู้สึกอึดอัดตัวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตุ้ยคือตุ้ยพฤติกรรมการนอนตุ้ยจะไม่ได้เป็นคนนอนดิ้น
อืม
ตุ้ยไม่ได้เป็นคนนอนละเมอแต่วันแรกตุ้ยไปนอนอยู่ที่หน้าระเบียง
อืม ครับ
ตุ้ยเป็นอย่างเงี้ยประจำถ้าไม่นอนที่หน้าระเบียงก็นอนอยู่ทางออกหน้าระเบียงหรือไม่ก็นอนลักษณะคือท่อนบนอยู่ข้างบนท่อนล่างอยู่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 ครึ่งเตียงครึ่งเตียงล่างอ่ะอยู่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 พื้นเตียงอ่ะ
อืม ครับ
คือนอนเหมือนตกเตียงอย่างนั้นอ่ะแล้วแฟนมันก็จะรู้สึกเวลานอนเนี่ยกลับมาก็เหมือนนอนไม่ใช่ห้องตัวเองรู้สึกอึดอัดแล้วมันเหมือนแบบว่าเหมือนผีอำอ่ะอำอยู่ช่วงบนอย่างเงี้ยแต่ช่วงล่างยังยังขยับได้แต่ข้างบนอ่ะอึดอัดแล้วแฟนมันจะบอกว่ามันรู้สึกมันเหม็นเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพวกพวกไส้เน่าอ่ะพวกพวกเครื่องในเน่าๆอ่ะ
อืม โอ๊ย ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าศพอืดนะมันเป็นเหมือนเครื่องในเน่าๆอ่ะ
อือ ๆ
เครื่องในที่เน่าแล้วอ่ะเออแต่ไอ้ตุ้ยเนี่ยหนักที่สุดคือมันไม่ได้แค่นอนละเมออะไรลักษณะอย่างนั้นบางทีหนักสุดคือตามคอมันเหมือนมีคนเอาสองมือมาบีบคอมันอ่ะเป็นรอยมือเลยนะ
อื้อฮือ เออ
บางทีก็รอยเขียวช้ำบางทีแล้วตามเนื้อตามตัวจะเป็นรอยเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ลากยาวมาประมาณครึ่งปีได้อะพี่
โอ้โฮ หนักนะ นานด้วย
หนักนะใช่นะนะแล้วยาวนานด้วยแล้วคือว่าจนกระทั่งที่หนักสุดคือ
ครับ
แฟนมันตื่นขึ้นมาช่วงประมาณตีสอง มันเห็นไอ้ตุ้ยไปยืนอยู่ตรงหน้าระเบียงแล้วคือเตรียมที่จะตกอยู่แล้วหัวจะทิ่มตกจากจากจาก
อุ๊ย เออ
ไอ้ระเบียงอยู่แล้วแฟนมันก็วิ่งพรวดเข้าไปพี่
ครับ
มันชนกับประตูระเบียงซึ่งกระจกระเบียงพอดีอ่ะ
เฮ้ย
ประตูกระจกอ่ะปึ้งแล้วประตูกระจกล็อก
เออ แล้วออกไปได้ยังไง?
เป็นไปได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันออกไปได้ยังไงนี่คือคำถาม แบบ โอ้โหแฟนมันก็บอกว่าโลกโลกโลกพอเปิดออกมาได้เสร็จก็คว้าตัวไอ้ตุ้ยแล้วก็ลากเข้ามา
อืม
วิธีแก้ไขปัญหาก็คือพาไปหาพระแล้วนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่มีอะไรไม่ไม่พระท่านก็ไม่ได้พูดอะไรก็แค่บอกว่าโอเคทำสังฆทานก็สังฆทานนู่นนี่นั่น
ครับ
มันก็เลยแก้วิธีด้วยคำว่า แฟนมันก็คือจะผูกเชือกไว้ที่เท้าขวาแล้วก็ผูกเชือกอีกอันหนึ่งไว้ที่เท้าซ้ายอีตุ้ย
อืม โอ๊ย
นี่คือแก้ปัญหาง่ายๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออีตุ้ยก็จะไปนอนครึ่งตัวบนอยู่ข้างข้างบนเตียง
อืม
ครึ่งตัวล่าง เอ้ยครึ่งครึ่งตัวล่างจะอยู่บนเตียงครึ่งตัวบนจะตกเตียง
ครับ เออ
หรือไม่ก็ตรงตามหน้าก็เหมือนเหมือนเป็นรอยมืออ่ะเหมือนสามสามนิ้วสี่นิ้วอ่ะเหมือนคนตบอ่ะ
อืม โอ้ย
จนกระทั่งแฟนมันอ่ะมาได้งานอันนี้พี่มาได้งานเกี่ยวกับ คนที่เปลี่ยนไอ้น้ำตามตู้อ่ะตามตู้กดอ่ะ
อืม
ทำอย่างนั้นอ่ะได้ประมาณเดือนหนึ่งจนงานอยู่ตัวแล้วคือแฟนมันอ่ะเคยขับบรรทุกมาก่อนเพราะว่า เอ่อญาติญาติทางแฟนมันอ่ะ มีรถบรรทุกให้เช่าก็คือเหมือนขนอ้อยขนอะไรพวกเนี้ยตลอดใช่ไหมล่ะเขาก็เคยทำงานพวกนี้มาก่อนมันก็จะรู้เส้นทางมันก็ อยู่กับสายงานนี้ได้ไวมันก็เลยคิดว่าทางแฟนมันอ่ะก็เลยคิดว่า น่าจะ ออกเอารอบต่างจังหวัดจะได้ได้เงินเพิ่ม
อืม
แล้วช่วงช่วงนั้นอ่ะตุ้ยมันก็ไม่ได้ทำงานมันก็คือเลยเอาของเนี่ย มาขาย เอาพวกเสื้อผ้าเก่ามาเอฟขายบ้างนู่นนั่นนี่ในฟงใน เฟซบุ๊ก มันก็ขายของอยู่อยู่อยู่ที่ห้องได้ถูกไหมพี่
อืม
อ่ะคราวเนี้ยแฟนมันก็เริ่มกังวลแล้วว่า ตุ้ยมึงจะอยู่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเขาไม่อยู่อย่างเงี้ยถ้าแฟนเขาไม่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
ไอ้ตุ้ยบอกฉันไม่ได้เป็นคนนอนละเมอฉันไม่ได้เป็นคนนอนดิ้นเธออ่ะประสาทเธอพูดเองเออเองเธอคิดมากหรือเปล่าว่าฉัน
อืม
ก็บอกแต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคนที่เห็นน่ะเพราะว่าแฟนไอ้ตุ้ยตื่นเช้ามันก็จะเห็นว่าไอ้ตุ้ยอ่ะมันนอนตกเตียงตลอดอ่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ใช่พฤติกรรมของตุ้ยอยู่ดีแต่ตุ้ยมันก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าตัวเองเป็นคนนอนละเมอ แฟนมันก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปซื้อกล้องวงจรปิด
อืม
อ่า เอากล้องวงจรปิดตั้งเลย ตั้งเข้ามุมเตียงเลย แล้วก็รุ่งขึ้นเนี่ย แฟนมันจะต้องไปเอ่อขับรถไปต่างจังหวัดแล้ว ก็เลยนอน ก็ยังผูกแล้วก็ยังบอกก็ยังผูกขาเหมือนเดิมนะ แล้วก็บอกตุ้ยอย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าไม่อยู่เนี่ย เอาเอาเชือกอะผูกผูกกับขาเตียงด้วย
อืม ครับ
เออ นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้นพอพอไอ้คืนสุดท้ายที่แฟนมันนอนไอ้ตุ้ยก็ตกก็ตกเตียงอยู่ดี
อืม
นั่นแหละไอ้ตุ้ยก็ยังบอกบอกตัวเองไม่ได้เป็นคนนอนละเมอขนาดนั้น สุดท้ายคือพอแฟนมันไปไอ้ตุ้ยก็เหมือนเอาเอาเอามาดูนะว่าตัวเองนอนดิ้นนอนตกเตียงไหมมันก็สงสัยกูคงนอนดิ้นนอนตกเตียงไหมแต่มันก็ยังคิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนที่ที่ที่คิดมากหรือเครียดอะไรขนาดนั้นที่จะต้องเก็บมาฝันหรืออะไรต้องบอกว่าต้องนอนดิ้นนอนตกเตียงอ่ะ
อืม ครับ
มันก็ยังยังไม่รับความจริงอยู่ดีว่าตัวเองนอนดิ้นนอนตกเตียงจนกระทั่งวันหนึ่งอ่ะคือการเอฟของของนางก็เริ่มแบบว่าคือคือการขายของออนไลน์ของนางก็เริ่มแบบว่าเริ่มเยอะขึ้น
อืม
นางก็เริ่มแบบว่าเริ่มเริ่มมีสินค้าใหม่ๆมากขึ้นนางก็เริ่มแบบว่าเออเปิดเปิดไลฟ์สดขายทั้งรอบเช้ารอบบ่ายรอบเย็น
ครับ
คราวนี้นางก็เหนื่อยพอนางเหนื่อยเสร็จปุ๊บนางก็นอนนอนทั้งชุดอย่างนั้นเลย
อืม
แต่นางลืมลืมที่จะผูกเชือกไว้ที่เท้านาง
อืม
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนางไปนอนอยู่ที่หน้าระเบียง
ไปอีกแล้วเหรอ?
อีกแล้ว
เออ
อีกแล้วคราวนี้ตุ้ยก็บอกหรือว่ากูไปนอนหรือว่ากูเป็นคนนอนละเมอจริงๆวะ
อืม
ก็มานั่งคิดนะหรือว่ากูเป็นคนนอนละเมอจริงๆวะเออนางก็เลยบอกว่าบอกเอาอย่างนี้คืนเนี้ยกูจะไม่นอนนางก็บอกเร็วคืนเนี้ยกูจะไม่นอนเหตุเกิดนางก็เลยอัดกาแฟไปนางก็อัดกาแฟอัดกาแฟอัดกาแฟแล้วนางก็ไลฟ์สดอย่างบ้าพลังมาก
อืม ครับ อืม
เสร็จพอตกตกดึกสี่ทุ่มนางหัวถึงหมอนใช้พลังเยอะไงแต่ตาก็ยังแข็งไง
อ้าว เออ
มันก็เหมือนว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่เป้
อา
เข้าใจว่าคือเหมือนว่าฤทธิ์กาแฟมันก็ดีดอะแต่ตัวแต่ตามันก็จะหลับอะคนมันนอนไวอะ
เหมือน เหมือนคนตาค้าง
เออ
เหมือนคนตาค้าง
เออมันคนเหมือนคนเออเหมือนคนตาค้างอ่ะมันมันก็ไม่รู้ว่ามันมันกึ่งหลับกึ่งตื่นไปแล้วอ่ะ
เออๆ ครับๆ
นางก็คิดว่านางหลับเว้ย
อือฮึ
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนางรู้สึกว่ามีมีอะไรสักอย่างนึงอ่ะเตียงอ่ะมันเริ่มยวบจากทางฝั่งฝั่งแฟนมัน
อืม ครับ
มันรู้สึกนะแต่ว่าตามันอ่ะหลับ
อืม
แต่ว่าความรู้สึกมันยังตื่นเข้าใจความหมายไหม
อืม
แล้วค่อยๆยวบยวบยวบมาเสร็จปุ๊บก็มากดเหมือนจับมันขึงไว้อย่างนั้นอะ
อืม
แล้วก็เอามือนึงอ่ะเหมือนเหมือนคนเอามือนึงอ่ะกดที่คอมันแล้วอีกมือนึงตบหน้ามันตบใหญ่เลยตบตบแล้วตบมันคว่ำลงจากเตียงด้วยนะ
โอ้โฮ เออ อุ๊ย แรงอะ
เสร็จปุ๊บแล้วก็จิกหัวมันอ่ะลากกับพื้นอ่ะ
โอ๊ย โหดอะ
ค่อยๆลาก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 อีตุ้ยก็บอกทำไมฝันกูโหดร้ายอะไรอย่างนี้วะ
<chuckles>
<laughs> มันยังคิดว่าฝัน
อืม
เออมันคิดว่ามันฝัน
ครับ
จนกระทั่งมันไปอยู่ที่หน้าระเบียงอ่ะงกงกเง่นเง่นจนมันแบบว่า จนหัวมันจะทิ่มอยู่แล้วมันก็เฮ้ยโว้เฮ้ยหรือว่ากูนอนละเมอจริงๆวะ
ครับ
แล้วเวลาคือตีสองพอดี
อื้อฮือ
นางก็รู้สึกนางเริ่มช้ำทั้งตัวแล้วไง
ครับ
เพราะนางรู้สึกนางนางนางบอก
โอ๊ย โอ้โฮ โดนขนาดนั้นน่ะ
หรือว่ากูนอนละเมอหรือว่ากูนอนละเมอจริงๆวะ
อืม
เอ๊ะแต่มันก็รู้สึกอ่ะมันรู้สึกว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะก็แบบ จนนางก็ตั้งตั้งตั้งสติอยู่หน้าระเบียงสักพักหนึ่งนะจนแบบว่าเดี๋ยวหน้าระเบียงมันก็แคบอ่ะอพาร์ตเมนต์อ่ะมันก็แคบใช่ไหมล่ะนางก็เริ่มเอาตัวไปพิงกับไอ้อะไรอ่ะไอ้เครื่องซักผ้าแล้วนางก็
อืม
ค่อยๆแบบว่าโฟกัสโฟกัส ตาเริ่มโฟกัสในที่มืดได้
อืม
นางก็เริ่มอืมเริ่มอากาศมันก็เย็น เสร็จปุ๊บพอนางกวาดตากำลังจะเข้าห้องคราวนี้ตานางอ่ะ ทำมุมสี่สิบห้าองศากับพื้นอ่ะ
อืม
สิ่งที่นางเห็นคือมันเห็นครึ่งล่างที่ไส้เนี่ยเละมาเลยจะตัวเละแล้วก็พยายามเอามือดันมึงลงไปมึงลงไป
โอ๊ย อุ๊ยๆ
มึงลงไปอีตุ้ยก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดดูมันก็บอกเอาเท้าเธออ่ะมันก็ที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 มึงก็โอ๊ยตัวอะไรก็ไม่รู้มันก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอยู่นั่น
เออ เออ ๆ ๆ <chuckles> เออๆ ครับ
มึงก็บอกมันคือมันเป็นลักษณะคนที่แบบมันเหมือน มันเหมือนคนที่ว่าโดนชนแล้วเอาหน้าถากไปกับพื้นหน้าเลอะเละสมองสมองไหลแล้วแบบ
โอ๊ย โอ๊ย
มีครึ่งตัวแล้วลากไส้อะลากกับพื้นมาอย่างนั้นอ่ะไส้กองเต็มเลยเครื่องนงเครื่องในเนี่ยอยู่อีกทางมันก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอย่างนั้นอ่ะมึงก็อะไรเนี่ยมึงตัวอะไรมึงตัวอะไรมันก็กรี๊ดกรี๊ด
โอ้โฮ โอ๊ยน่ากลัวว่ะ
แล้วมือเท้ามันก็เตะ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 แล้วพี่เข้าใจป่ะระเบียงมันอยู่แค่นั้นน่ะและอีตัวเนี่ยมันก็พยายามที่จะเอามือมึงลงไปมึงลงไปกูจะเอามึงไปให้ได้มึงลงไปมึงลงไป
อือๆ อุ๊ยตัวอะไรวะเออ ครับ
จนกระทั่งแบบว่าอีตุ้ยบอกกูเตะมันนะกูเตะกูว่ากูเตะมันโดนนะแต่มันวืดโดนกับกำแพงหมดเลยตีนกูพังหมดเลยยกไอ้ที่บ้านกูบอกบอก
อื้อฮือ <chuckles> ครับ
แล้วยังไงมึงมันก็บอกว่าบอกกูกูกูไม่รู้กูจะทำยังไงถ้ากูอยู่อย่างเงี้ยกูคงช็อกตายมันก็คิดว่ามันอะกั้นใจมันเอามืออะเหมือนกดหัวเขาแต่อีกจังหวะที่มันบอกว่าเอามือกดหัวเขามันบอกว่ามันดันรู้สึกว่าเหมือนมือมันไปโดนสมองเขา
โอ๊ย
มันมันแย่อย่างนั้นน่ะแล้วมันบอกเย็นเฉียบเลยแย่แย่เย็นเย็นอย่างนั้นแล้วกูกดหัวให้มันหัวคว่ำแล้วกูก็กระโดดเข้ามาแล้วกูก็ปิดประตูแล้วกูล็อกแล้วกูวิ่งขึ้นไปที่เตียงแล้วกูก็
ครับ โอ๊ย
กี้กี้แล้วกูเลยหยิบโทรศัพท์โทรหามึง มันเป็นจังหวะที่มันโทรหาโยก
โอ๊ย ครับ
และไอ้สิ่งที่หัวสายมันตัดก็คืออีตัวนั้นน่ะมันเข้ามาในห้องแล้วมันก็เอามือควานไปหยิบหูบนหัวเตียงแล้วมันก็มากอดสั่นปรากฏว่าอีตัวเนี้ยอยู่เดินอยู่ข้างเตียงอ่ะลากสองมืออ่ะสองมือลาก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 เดินอยู่ข้างเตียงกูจะเอามึงไปให้ได้มึงลงมา
อืม โอ๊ยเฮ้ย อุ๊ยน่ากลัว
มึงลงมาดูพยายามไต่เหมือนเหมือนเล่นเล่นเล่นจระเข้อะเล่นจระเข้จับอย่างนั้นนะอีตุ้ยก็กรีดอยู่บนเตียงอย่างนั้นน่ะมึงก็อะไรมึงคือตัวอะไรมึงคือตัวอะไร
อืมอืม เออ
อีตุ้ยก็กรีดกรีดกรีดแล้วมันก็มันโทรหาหยกมันก็รู้อยู่แล้วว่าหยกไปหามันไม่ได้มันก็โทรหาแฟนอีแฟนมันก็ไม่รับสายมันโทรหาทุกคนมันไม่มีใครรับสายจนกระทั่งนางติงขึ้นมาได้สติมากูโทรหายามกูต้องโทรหายามกูต้องโทรหายาม
ตัวอะไรวะ โอ๊ย ครับครับ
มันก็เลยโทรหายามยามลุงยามหนูโดนผีหลอกหนูโดนผีหลอก
เออ
กว่ายามจะขึ้นมายามคิดว่าอีตุ้ยเมา
ๆ <chuckles> ครับ
กว่ายามจะขึ้นมาอีกครึ่งชั่วโมงอีตุ้ยบอกบอกโยกกูต้องเจอกับอะไรมันคือตัวอะไรแล้วมันเดินมันพยายามจะเอากูลงไปให้ได้มันจะเอากูไปให้ได้
โอ้โฮ เออตัวอะไรวะ
ก็บอกอะไรวะโยกก็ยังอะไรวะพี่บอกบอกเนี่ยมันคือตัวอะไรวะมันคือตัวอย่างเออ
อืม <chuckles>
มันมันก็บอกบอกกูก็ไม่รู้แล้วมันก็มันก็เดินสองขามันก็เดินสองมือมันเอาสองมือตัวมันเอาสองมือลากแล้วไส้มันก็ยาววดไปน่ะแล้วกลิ่นนึกเดี๋ยวอีกกลิ่นคาวมันก็คุ้งแบบเต็มห้องจะอ้วกก็ไม่อ้วกบอกบางทีมันก็บอกโอ้โหห้องมันเละอ่ะมันอ้วกบนที่นอนอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยครับ โอ๊ย ครับ
มันบอกมันไม่ไหวจริงๆจนกระทั่งยามมาเคาะประตูอ่ะมันโอ้โหเท่านั้นแหละมันกำพูแล้วมันหลับตาแล้วมันกระโดดกระโดดจากเตียงเลยนะไปถึงไปถึงหน้าไปถึงหน้าประตูเสร็จปุ๊บเปิดประตูได้เสร็จปุ๊บมันกระโดดกอดยามก่อนเลย
อืม โอ๊ย <chuckles>
ลุงผีหลอกหนูลุงผีหลอกหนูลุงผีหลอกหนูยามก็บอกหนูเมาหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย ครับ อืม
หนูไม่เมาหนูไม่เมาผีหลอกหนูแล้วมันก็ชี้เข้าไปในห้องยามก็ชะเง้อชะเง้อดูยามไม่เห็นอะไรพี่
อืมครับ
ไม่เห็นอะไรแต่อีตุ้ยอ่ะพอจังหวะที่จะเอามือปิดประตูอ่ะอีร่างนั้นอ่ะอยู่บนเตียงแล้วชี้หน้ามาหาอีตุ้ยกูจะเอามึงไปให้ได้ชี้หน้าแล้วพูดอย่างนี้เลย
อุ๊ย เห็นคนเดียว
เออ
ครับ
อีตุ้ยบอกกูกูกูอยากจะกัดลิ้นจะฆ่าตัวตายเดี๋ยวเลยหยกบอกกูไม่เคยเจออะไรโหดขนาดนี้หยก
โอ๊ย
มันบอกกูไม่เคยเจอผีบอกนี่เหรอคือผีนี่เหรอคือผีมันพูดกับตัวเองว่านี่คืออะไรมันคือตัวอะไรมันคือผีเหรอนี่คือผีเหรอกูไปทำอะไรใครเขากูเคยไปขับรถชนใครเหรอกู
โอ๊ย อืม
คือมันมีแต่ความคิดที่อยู่ในหัวเต็มไปหมดว่ามันคืออะไรและสิ่งที่มันเจอคืออะไรเออจนมันนั่งนั่งนั่งจนประมาณเจ็ดโมงเช้ามันก็โทรหาแฟนแฟนมันลางานเลยแล้วก็ขับรถบึ่งมาที่หาอีตุ้ยก็เลยพาอีตุ้ยไปหาหมอธรรมแถวบ้าน
เออ
แถวหมอธรรมที่บ้าน
อืม
ในหมู่บ้านที่รู้จักนั่นแหละ
ครับ
ขอโทษ เสร็จปุ๊บ พอไปหาหมอธรรมเสร็จไปกันสี่คนอีตุ้ยแล้วก็ญาติมันอีกสองคนพอลงจากรถเสร็จปุ๊บหมอธรรมเดินออกมาจากเรือนแล้วชี้ลงมามึงไม่ต้องขึ้นอีสี่นางนี้ก็อ้าวกูมาแล้วแล้วไม่ให้กูขึ้นนะให้กูทำอะไร
อืม
กูหมายถึงมึงอะไม่ต้องขึ้นไอ้สี่คนอะขึ้น
เออ
เออตกลงหนูต้องขึ้นไหมคะอีตุ้ยยังนี้นะหนูต้องขึ้นไหมคะมึงอะต้องขึ้น
<chuckles>
อันนี้คือจริงๆคืออีตุ้ยบอกกูไม่ได้จะกวนตีนเขาแต่กูงงไงอยู่ๆมาถึงกูเปิดประตูมาเขาชี้มามึงไม่ต้องขึ้นอ้าวจะ จะจะให้กูกลับเหรอจะให้กูทำอะไรจะให้กูยังไงเอากูเอากูงงสิงงแตกสิพอเดินขึ้น
เออ งง
กูบอกแล้วไงมึงไม่ต้องขึ้นไอ้สี่คนก็เดินขึ้นพวกมึงอะขึ้นไปไอ้สี่คนนี้กูเดินวิ่งดุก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 ขึ้นไปพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บหมอทำโคนั่ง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 อยู่เสร็จปุ๊บ
อืมเออ
เขาถามเป็นไงล่ะโดนมาหนักเราคุยคุยคุย เขาบอกว่า อ่ะเอามา ไอ้ตุ้ยว่าเอาอะไรคะ อยากจะเห็นใช่ไหมว่าโดนอะไรมามั่ง
อืม
อีตุ้ยก็เงียบมันก็เลยเอามือถืออ่ะให้ไปเพราะว่ามันเอาเมมเมมของอีเนี่ยเมมกล้องอ่ะใส่มือถือไว้เพราะตลอดทางที่มันมา มันเปิดดูตลอดเลยสี่ทั้งหมดสิบสองตาเนี่ย
ครับ
ทั้งเอ้ยสิบหกเอ้ยอะไรแปดตาเนี่ยนั่งแหกดูอ่ะ
เออ <chuckles>
แหกดูคลิปอ่ะตั้งแต่ต้นอ่ะตั้งแต่ได้ได้ได้ตั้งตั้งแต่ได้กล้องมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นลักษณะคืออีตุ้ยอ่ะมันนอนละเมอแต่พอหมอทำเขาเอาไปเนี่ยแล้วเขาเอาไปนั่งเหมือนบริกรรมอะไรสักอย่างนี้แหละแล้วเขาก็เอามาให้ดูอีกทีนึง
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม
ที่มันเห็นนะ
ครับ
มันเป็นอีตัวครึ่งล่างเนี่ย
อืม
ค่อยๆคลานออกมาจากใต้เตียงฝั่งแฟนมัน
โอ๊ย
แล้วค่อยๆดึงตัวขึ้นมา
เออ
เตียง แล้วก็คืนคืนแรกเลยนะตั้งแต่คืนแรกเลยนะ
ครับ
แล้วก็ลากตัวเองอ่ะค่อยๆลากตัวเองอ่ะไปทางแฟนมันแล้วลำไส้ของมันเนี่ยก็โปะอยู่บริเวณหน้าแฟนมันอยู่ตลอดเวลา
อืม โอ้ย
แล้วมือนึงอ่ะก็จับคออีตุ้ยแล้วก็เขย่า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 แล้วก็ตบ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 เสร็จปุ๊บก็ค่อยๆลากตัวเองแล้วก็เอาไส้เนี่ยลากตั้งแต่หน้าแฟนมันจนถึงหน้าอีตุ้ยมา
อืม อื้อฮือ
แล้วก็พอลงมากับพื้นเสร็จปุ๊บแล้วก็จิกหัวอีตุ้ยเนี่ยลากลากลงมา แล้วก็ค่อยๆแท็ดตัวเองไปแท็ดตัวเองไปแท็ดตัวเองไปพอไปถึงหน้าระเบียงเสร็จปุ๊บเราก็พยายามดันให้อีตุ้ยมันลุกขึ้นดันดันให้เหมือนมันมันขึ้นให้ให้มันตั้งตัวตรงแล้วพยายามดันให้มันตกอ่ะดันให้ตัวเองให้ตัวพาดกับระเบียงให้ได้
อืม โอ๊ยครับ อืม
เขาต้องใช้พยายามความพยายามมากเลยนะแล้วกูมันเล่าให้หยกฟังมันต้องพยายามมากเลยนะกูบอกเลยนะว่ามานีมานะปิติชูใจมากอีผีตัวนี้อีตุ้ยกูบอกเลย
ใช่ อืม อืม อือฮึ
กูบอกโอ้ตายแล้วบอกมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอกูบอกตุ้ยถามจริงมึงไปชนใครปะวะตุ้ยบอกขนาดมดสักตัวนึงกูยังไม่กล้า
เออ เออ
ตบไม่กล้าตีเลย
เขาโกรธอะไรขนาดนั้นน่ะ เออ
เออบอกอีตุ้ยบอกเดี๋ยวมันดูกี่คลิปกี่คลิปกี่คลิปมีแต่อีตัวเนี้ยแต่ออกมาจากทางฝั่งแฟนมันตลอดเลย
เออ
อีตุ้ยก็บอกหนูหนูต้องทำยังไงคะเสร็จปุ๊บหมอทำชี้ไปหน้าประตูกูบอกแล้วไงบอกมึงอย่าขึ้นมากูไม่ให้มึงขึ้น
อุ๊ย อืม
อยู่หน้าประตูเรือนแล้วจ้าบอกอีตุ้ยบอก
โอ้โฮเฮ้ย
นะเขามาแล้วนะคะนั่งสั่นกึกกึกอยู่ไอชิบหายกูอยู่โกรธแล้วบอกว่าเสร็จปุ๊บทางหมอทำหันมาที่แฟนมันแล้วตกลงมึงจะเอาไงล่ะตัวต้นเรื่องปึ้ง
ครับ อา
อีตุ้ยบอกอ้าวไม่ใช่กูเหรอ
<chuckles>
จากเครียดอยู่อีตุ้ยอ้าวปึ้งอ้าวไม่ใช่กูเหรอ
เออ
แล้วก็หันไปที่แฟนมัน
เออ
อีตาทั้งหมดสามคู่หันมองที่แฟนแล้วมึงไปเกี่ยวอะไรด้วยอีแฟนมันก็ผมคิดว่าเขาจ่ายสินไหมได้เสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ไม่รู้ผมก็ไม่เกี่ยว
เออ อืม
เรื่องมันคืออีแฟนมันเนี่ยตอนก่อนที่จะมาเจอไอ้ตุ้ยเนี่ย
อืม
เคยขับรถสิบล้อมาก่อน
อืม
แล้วเคยชนคนแล้วที่สำคัญชนแล้วยังไม่ตายแต่ขาดครึ่งไหมขาดครึ่งเกือบขาดครึ่งแล้วขับรถย้อนมาทับอีกรอบหนึ่งทับจนคิดว่าแน่ใจแล้วอะแล้วก็ค่อยขับไปแล้วก็ค่อยมาบอกลุงมันลุงมันก็เลยให้เงินก้อนหนึ่งกับคนงานว่าให้หนีไปว่าเนี่ยคือคนที่ว่าที่ขับรถชนคนเนี่ยหนีไปฝั่งบ้านฝั่งเพื่อนบ้านแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทำไมอะ? อืม
แล้วก็มาติดต่อทำชำระค่าสินไหมอะไรให้กับทางครอบครัวของผู้เสียหาย
เฮ้ย ทำไมเขาต้องถอยมาทับอะ
คือคนขับรถใหญ่อะพี่คือเขาเขาเขาหยงไม่รู้นะว่าไงแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าพิการอ่ะมันเสียเยอะกว่าที่ตายไง
โอ้โฮเฮ้ยอื้อฮือ
งั้นเอาให้ตายเลย
อื้อฮือ
เออ
เอาง่าย
เนี่ยจริงๆ
ๆ คือว่า คือถ้าพิการอะเสีย เสียยิบเสียย่อยเยอะกว่า ถ้าตายจัดงานศพทีเดียวจบตูม
ใช่
ว่างั้น
ใช่ถูกต้อง
โอ้โฮ ครับ
นั่นแหละแล้วบอกว่าก็เลยบอกงั้นเดี๋ยวกูจะเจรจาให้หมอทางก็บอกงั้นเดี๋ยวกูจะเจรจาให้ก็เลยถามมึงจะเอาไหมถ้าให้เขาบวชบวชสามพรรษาพอไหมทางผีไม่เอาวิญญาณไม่เอากูไม่เอากูจะเอาคน
อืม
ต้องยังไงต้องมีคนชดใช้อีตุ้ยก็บอกเดี๋ยวหนูจะขอบวชด้วยค่ะอ๋อมึงต้องบวชอยู่แล้วเพราะมึงดวงตกอีตุ้ยก็อ้าวกูไม่มีบทพูดต้องปิดปากกูไม่มีบทพูดตุ้ยมึงไม่มีบทพูด
เฮ้ย เออ
อีแฟนมันก็บอกอ้าวเดี๋ยวอย่างนี้ผมจะอยู่ด้วยกันได้ไหมครับเพราะว่าจะต้องแต่งงานกันแล้วก็ก็อยู่ไม่ได้หรอกเขาก็บอกว่าเขาคงตามอย่างเงี้ยเขาจะเอาไปให้ได้สักคนหนึ่งอ่ะก็อ่าถ้าอยู่ด้วยกันไม่ได้งั้นถ้าผมบอกบวชตลอดชีวิตจะปล่อยพวกผมไหมครับ
ครับ
เออผีไม่เอายังไงก็จะเอาไปให้ได้เขาไม่ยอมเพราะเขาบอกว่าลูกเขาเพิ่งจะเกิดได้แค่สองวัน
เฮ้ย
เขาไม่ยอมเขาบอกเลยเขาไม่ยอม
อ๋อ โอ้โฮ เฮ้ย แล้ว
เออ
แล้ว แล้ว แล้วเพื่อนไปเกี่ยวอะไรอะ ตุ้ยอะ
อีตุ้ยอีตุ้ยก็เป็นแฟนคนทำไงและคือ
เออ
อีตุ้ยก็สงสัยแล้วทำไมหนูจะต้องมารับเคราะห์ล่ะคะ
ถูก ครับ
หันมาทางอีหมอทำหันมาทางแฟนก็ดูหลังผัวมึงสิ
เออ
อัคระแน่นเชียว
อ๋อ เอาเขาไม่ได้ เล่นเขาไม่ได้ จะมาเล่นตุ้ยเอง
เล่นคนข้างเคียงจ้ะ
โอ้ตายแล้ว ครับ
ไอ้ตุ้ยก็บอกบอกว่ากูกูกูตายแล้วกูตายแล้วพอเสร็จปุ๊บบอกไอ้ทางแฟนมันก็เหมือนเป็นจะหวังดีก็เลยบอกว่าบอกแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดผมเลิกกับตุ้ยตุ้ยก็จะไม่เป็นไรใช่ไหมครับหมอทำก็บอกตรงก็คงจะไม่เป็นอะไรแหละอืมแต่ว่าเมียคนต่อไปของมึงก็คงจะเป็น
อุ๊ย น่ากลัว อืม อืม
ก็เลยว่าเลิกอีอีผัวมันก็เลยมองหน้าไอ้ตุ้ยอีตุ้ยก็บอกคราวนี้มึงจะไม่ได้ตายเพราะผีละมึงจะตายเพราะกู
<chuckles> ครับ
ไม่น่าจะรอดนะ
โอ้ ย โหดมากอะ
อืม หมอทำเขาก็เลยให้วิธีแก้มาง่ายๆก็คืออยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คือให้เป็นเขาเรียกว่าให้ท้าวเวสสุวรรณมาแล้วก็เป็นยันอักขระไม่รู้ติดบ้านอีตุ้ยติดบ้านฝั่งแฟนมันแล้วแฟนมันทำงานอะไรไม่ได้เลยต้องช่วยงานที่บ้านขายของอยู่บ้านเหมือนกันก็ต้องคราวนี้ก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวกลับเที่ยวไปเที่ยวกลับแต่สี่ห้าโมงเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกจะต้องกลับบ้านตัวเอง
อืม ครับ
ค้างกับไอ้ตุ้ยก็ไม่ได้แล้วเขาถามจะเอาเมมคืนไหมถ้าเอาคืนเดี๋ยวเขาก็ตามไปอีกนะอะไรที่เป็นสื่อเกี่ยวกับเขาอ่ะเขาเอาหมดนะ
อื้อฮือ
พอขนาดเนี่ยเอามาถึงเนี่ยเขายังตามมาเลย
ครับ
ตามเกาะรถมาเลยอ่ะเขาตามมาเลยอ่ะ
แค้นไง
อะไรที่เป็นสื่อเกี่ยวกับเขาอ่ะเขาตามหมดอ่ะ
แค้น อาฆาต โอ้โฮ ทุกอย่าง
เออ
ไปทำกับเขาอย่างงั้นน่ะ
นี่แหละ
เออ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังแก้ปัญหาด้วยการแยกกันอยู่
อื้อฮือ โอ้โฮ ลากไส้
เนี่ยครับ จบแล้วลากไส้
โอ้โฮ
อิ่มใช่
โอ้โฮ มัน มันสยดสยองอะ คุณ คุณหยก ทำไมมันน่ากลัวงี้อะ เออ คือ คือมา มาในลักษณะที่เป็น เป็นวิญญาณก็น่ากลัวแล้วนะ นี่มาแบบในสภาพที่โดนทับเลยอะ
เขามาในสภาพที่เขาตายอ่ะพี่แต่ที่น่าสงสารเขาที่สุดคือเขาเขาเพิ่งจะเห็นหน้าลูกได้แค่สองวันนะ
โอ้ นั่นแหละ ใช่ อืม คือไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้า ถ้าคนขับไม่ถอยไปทับอีกรอบหนึ่ง เขาอาจจะ ไม่ ไม่เสียชีวิตหรือเปล่า เนาะ เออ อันนี้เราไม่รู้ไง
คือ คือที่แฟนมันบอกนะที่ตุ้ยมันเล่าให้ฟังนะคือลงมาชนอ่ะชนอ่ะขาดตัวเกือบขาด
โอ๊ย ชนแล้ว
นะ
อ๋อ ครับ
แต่ยังไม่ตายยังพะงาบอยู่เลยนะ
โอ๊ย
แล้วเขาขอให้เรียกกู้ภัยให้ด้วยเขายังยกมือไหว้มันเจ้าแฟนมันใจดำมากคือออกมาคือขึ้นรถเสร็จมาทับต่ออีกทีหนึ่ง
โอ้ย
เออจริงๆพี่
คืออืม อารมณ์สอง อารมณ์คนสองคนน่ะ มันแตกต่างกันเลยนะ อารมณ์คนที่โดน โดน โดนชนน่ะ เขาห่วงลูก
ใช่
ผมคิดว่า พี่ พี่คิดว่าเขาน่าจะห่วงลูกว่า
เหมือนเขาขอความกรุณาสุดท้ายแล้วอะ
ถูก เออ
ยังยังไงเขาก็รู้ตัวว่าเขาตายอะอย่างน้อยมึงช่วยกูหน่อยเหอะมึงอะไรสักอย่างให้ลูกเมียกูได้รู้ว่าเฮ้ยกูโดนชนมีคนรับผิดชอบนะนู่นนั่นนี่
อืม เออ อืม ใช่
แต่คืออีกฝ่ายหนึ่งคือคือเขาคิดในลักษณะว่าอ้าวแล้วถ้ามึงรอดล่ะแล้วอะไรอย่างนี้ล่ะพี่เข้าใจปะ
เออ อื
เออ
ม
นั่นแหละ
เออ เนาะ คือเข้าใจถึงคนที่ คนที่โดนชนที่ เอ่อ ประสบอุบัติเหตุอะ บางทีแผลมันฉกรรจ์หรือว่าอะไรแบบเนี้ย มันจะไม่รู้สึกตัวนะ มันจะชา บางทีเราไม่รู้
ครับ
เออ
ครับ
โอ้ แต่ไอ้คนชนมันโหดร้ายจริง ๆ เลยอะ น่ากลัวอะ
จริงจริง
อื้อฮือ โอ๊ย น่ากลัว เห็นภาพแล้วคุณหยกเล่าได้แบบ อืม แทบจะ จะหายใจ แทบจะหยุดหายใจอะ <chuckles> อืม
เนี่ยครับจบแล้วครับพี่
ลากไส้ โอ้โฮ แล้วคนที่ซวย
ครับ
คนที่ซวยคือ
ตุ้ยเพื่อนรักอยู่
ถูก ดีนะที่ โอ้โฮ ไปยืนอยู่หน้าระเบียงอยู่หลายรอบ เออ ถ้าไม่
ไม่ตก
ไม่ตกมา
ยังดีว่าแบบว่ายังดีว่าดวงไม่ถึงฆาต
โอ้โฮ น่ากลัว เรื่องนี้น่ากลัวมาก เฮ้ย
นะ
อะ ลากไส้นะครับ ขอบคุณน้องหยกมากที่เล่าเรื่องนี้ให้เราฟัง
ครับผม ครับ
เหมือนคุณหยกไปอยู่ในเหตุการณ์เลยอะ
โอ้หยกกว่าจะรวบรวมข้อมูลข้อมูลหยกโทรหามันมันก็จะไลฟ์สดขายของอย่างเดียวอะเพราะช่วงนี้คือให้กลับมาทำงานประจำมันก็บอกว่าบอกกูรู้แล้วหยก
อืม
การมีกิจการเป็นของตัวเองดีอย่างนี้นี่เองก็บอกจ้ะตามนั้นแหละ
อ๋อ <chuckles> ครับ แล้ว แล้ว แล้วที่เขาเล่าให้น้องหยกฟัง เขาเล่าแบบนี้เลยเปล่า?
ก็เล่าอย่างเงี้ยแหละ
<chuckles> เออ เข้าใจ
ก็เล่าอย่างนี้แหละคือคือกลุ่มเดียวกันอะฮาเหมือนกันอะ
เข้าใจ ครับ เออเข้าใจ เออ เข้าใจนึกภาพออก
มันบอกบอกกูกูก็ไม่รู้ว่ากูจะกลัวดีกูก็กลัวนะแต่แต่แต่กูก็โดนเบรกอะกูโดนเบรกหัวทิ่มอะกูไม่รู้กูจะหัวเราะหรือกูจะร้องไห้ดีอะเวลาหมอทำเขาด่ากูอะ
เออ ไอ้คนฟังอะ มัน มันฮานะ เออ แต่ไอ้คนเจออะ พี่ว่ามันไม่ฮาใน ใน ในตอนนั้นน่ะ
ฮะใช่
<chuckles> โอเค คุณหยก ขอบคุณมาก
โอเค
ขอ ขอบคุณน้องหยกมากแล้วก็
ครับยินดีมากครับผม
ขอให้กิจการของน้องหยกปัง ๆ รวย ๆขยายสาขา
อุ้ยสาธุขอบพระคุณมากครับผมครับ
ไปเยอะ ๆนะ โอเค แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพ
ครับผม
อย่าไปหักโหมอะไรมากนะ บอกคุณแม่ด้วย
โอ้แม่ผมมาขอให้ขอให้เขาได้ตับหมูอะเขามีความสุขนะแม่
<chuckles> โอเคครับ ขอบคุณมากครับคุณหยกสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ